สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Read with กันนะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนๆทุกคนมาอ่านไปกับกัน ซึ่งรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่พูดถึงเกี่ยวกับหนังสือที่กันอ่านนะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาอ่านด้วยกัน โดยที่เรื่องแรกเลยเราจะมาพูดถึงจึงใครเห็นบอกเรารู้เลยบ้าง มันคือเรื่องภาพวาดโครงกระดูกนั่นเองค่ะ ภาพวาดโครงกระดูกนะคะ เป็นนิยายแปลจีนเป็นวายนะ แล้วก็เอ่อมีทั้งหมดสี่เล่มจบออกโดยสำนักพิมพ์ EverY นะคะ โดยที่เอ่อคนเขียนเนี่ยก็คือคุณซีจือวี่ ซึ่งคุณซีจือวี่เนี่ยเป็นนักเขียนที่กันค่อนข้างชอบในช่วงนี้นะ เพราะว่าเอ่องานเขาจะค่อนข้างเกี่ยวกับเอ่อพวกแฟนตาซีแบบเหนือธรรมชาตินิดนึงอ่ะกันก็เลยแบบอืมอินนิดนึง โดยที่เราจะมาพูดถึงเอ่อเส้นเรื่องคร่าวๆนะของทั้งสี่เล่มแล้วก็สิ่งที่กันชอบแล้วก็ไม่ชอบเกี่ยวกับเอ่อซีรีส์เรื่องเล่มเอ่อซีรีส์ชุดนี้โอเคเราจะมาเริ่มกันที่เล่มหนึ่งเลยนะคะ เล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเล่มเกริ่นนำเอ่อทุกคนก็คือเล่มหนึ่งเป็นเล่มเกริ่นนำอยู่แล้ว แต่ว่าเล่มเกริ่นนำของอันนี้เนี่ยจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับ background ของน้องหลินหรือว่าหลินปัญญา เดี๋ยวกันจะขอเรียกน้องว่าน้องหลินนะ ซึ่งน้องหลินเนี่ยเป็นนายเอกของเรานั่นเองค่ะ น้องหลินเนี่ยเป็นคนที่จน แบบว่าซีเรียสเรื่องเงินนิดนึง อืม แล้วก็เป็นคนความรู้สึกช้า คือช้าในในแบบฉบับที่น่ารักนะ หมายถึงแบบ เออเวลาเจออะไรที่มันน่าตกใจอ่ะ นางก็จะแบบทำเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง แล้วก็จะแบบ เอ๊ะ อันนั้นมันแปลกๆหรือเปล่านะ หรือว่าแบบเวลามีแบบน้องผีมาหลอกเงี้ย น้องก็จะแบบ react ไปด้วยปฏิกิริยาคนธรรมดา แล้วหลังจากนั้นก็มาคิดว่า อ้าว เดี๋ยวนะ คือนั่นคือเรื่องผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งแบบกว่าน้องจะคิดได้ มันไม่ทันแล้ว คือผีก็คือแบบท้อแล้วนะ อะไรอย่างงี้ อืม ซึ่งด้วยนิสัยของน้องหลินนั่นเอง ก็เลยชักนำให้น้องมาพบกับพี่ซ่งหรือซ่งชิงหลัวพระเอกของเรานั่นเองนะคะ พี่ซ่งเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ การพูดไงดี การผนึกสิ่งลี้ลับ <laughs> ประมาณนี้ละกัน ก็คือถ้าสมมติว่าทุกคนเป็นทดลองอ่านก็จะรู้ว่าพี่ซ่งเนี่ยย้ายมาอยู่บ้าน ข้างๆของน้องหลิน คือน้องหลินเนี่ยไปซื้อบ้านแห่งหนึ่ง เออที่จีนเขาจะเรียกว่าเป็นบ้านนะ แต่จริงๆมันคล้ายๆแบบเป็นห้องคอนโดอย่างงี้ใช่ไหม คือพอน้องหลินซื้ออะน้องหลินไม่รู้ว่าอีหมู่บ้านนั้นน่ะ มันสำหรับใส่เอาไว้เก็บโถ กระดูก ของคนตาย ในที่นั้นก็เลยเต็มไปด้วยแบบเรื่องลี้ลับ เออแบบมี เอ่อสิ่งเหนือธรรมชาติมากมาย แล้วพี่ทรงเนี่ยก็ย้ายย้ายเข้ามาอยู่ห้องข้างๆกัน แล้วแบบได้รู้จักกัน แล้วพี่ส้มก็เลยแบบประทับใจในความแบบความรู้สึกช้าของน้องลินมาก แล้วก็เลยชวนน้องลินมาทำงาน ซึ่ง background งานเดิมของน้องลินก็คือคนเก็บศพ เพราะว่าน้องลินเนี่ยแบบด้วยความความรู้สึกช้าหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อยกลัวแบบ เหมือนประมาณว่ามันก็คืองานกว่าจะกลัวก็คืองานเสร็จไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมาะกับหน้าที่นี้มาก คือเป็นคนที่ทำงานแบบยาวนานที่สุดในหน่วยอะไรประมาณนี้เลย อืม แล้วก็พอได้รู้จักกันอ่ะพี่ส้มก็เลยแบบชวนน้องหลินมาแบบเป็นทำงานพาร์ทไทม์แต่ใจหนักใจดี น้องหลินก็เลยแบบ อืมไป นะ แล้วก็เล่มแรกเนี่ยก็จะปูมา ด้วยการเจอกัน แล้วก็มีเสี่ยวคู่ เสี่ยวคู่เนี่ยเป็น โครงกระดูก เออโครงกระดูกที่ อยู่ใน จะพูดว่ายังไงดี เสี่ยว เป็นโครงกระดูกที่อยู่กับพี่ส่ง เป็นโครงกระดูกที่ให้ความรู้สึกแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมแบบเห็นแล้วแบบรู้สึกสงบจิตสงบใจ ใดๆก็ตาม นั่นแหละ แล้ว เอ่อ จริงๆอ่ะเพื่อนที่เป็นรูมเมทของน้องลินเนี่ย เออ ได้เจอเสี่ยวคูก่อน แล้วก็ เออ เพื่อนคนนี้ก็ค่อนข้างจะ มี บทบาทนิดนึงนะ ก็คือเป็นเพื่อนที่อยู่กับน้องหลินเนี่ยตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลย ซึ่งพอเล่มเป็นคนแบบดูแลบ้านให้อะไรให้ตอนที่น้องหลินออกไปทำงานกับพี่ซ่ง ซึ่งในเล่มแรกเนี่ยนะก็จะ เป็นเรื่องการเจอกัน การที่พี่ซ่งชวนน้องหลินไปทำงาน แล้วก็จะมีคดีที่น้องหลินกับพี่ซ่งเนี่ยจะต้องไปจัดการ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเล่มสอง เล่มสองก็คือช่วงต้นเนี่ยก็จะเป็นคดีที่ต่อเนื่องมาจากเล่มแรก แล้วก็ดูจากหน้าปกทุกคนก็จะรู้ว่า มันจะต้องเกี่ยวกับสวนสนุกแน่ๆเลย ใช่แล้วมันมีคดีเกิดขึ้นใน สวนสนุก ซึ่งพวกคดีเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ พระนายของเรารู้จักกันมากขึ้น แบบค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วก็ ในส่วนของท้ายเล่มเนี่ยก็จะเป็นการเฉลยปมเกี่ยวกับน้องสาวพระเอกพระน้องสาวของน้องหลิน ซึ่งแบบมันค่อนข้างเหนือความคาดหมายนิดนึง คือไม่ได้คิด เราอะคิดไม่ถึง <laughs> คือแบบมันอาจจะมี hint มาก่อน แต่ฉันแบบ เออ ฉันไม่รู้สึกเลย จนกระทั่งแบบมันมาเฉลย แล้วฉันก็แบบ โอ้ my god อะไรแบบนี้ เออ ก็ ก็สนุกดี แล้วมันก็จะแบบต่อเนื่องมา จนถึงเล่มสาม ซึ่งเล่มสามเนี่ย อืม ปกหลังอ่ะ เขาจะพูดเกี่ยวกับความฝัน ซึ่งพี่ส้มและน้องหลินเนี่ย ถูกดึงเข้าไปอยู่ในความฝัน ซึ่งเป็นสิ่งลี้ลับชนิดหนึ่ง ก็คือถ้าใครอยู่ในนั้นแบบนานเกินไปหรืออะไรสักอย่าง หรือมากเกินไปอะจะตาย และเล่มเนี้ยก็เป็น อ้าว ขอโทษค่ะ ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้น้องหลินและพี่ซ่งอะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงแบบ อ่ะ รู้แล้วว่าฉันชอบเขาแล้วเขาก็ชอบฉัน แล้วน้องหลินก็ได้ไปรู้ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงาน ก็คือคู่รองหลี่เย่กับหลี่ซู หลี่ซู่ ไม่มั่นใจว่าน่าจะหลี่ซู่นะว่าอ่าน คือเราแบบมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเสียงวรรณยุกต์ เพราะฉะนั้นถ้าออกเสียงผิดแบบให้อภัยกันด้วยนะคะ เออ ก็คือน้องก็ได้ไปรู้ว่า อ้าว หลี่เย่กับหลี่ซู่อะก็มีความสัมพันธ์แบบคนรักเหมือนกัน อือฮะ เป็นคู่รองที่น่ารัก น่าติดตามมาก โดยที่ในเล่มนี้นะ น้องหลินกับพี่ซ่งก็ต้องร่วมมือกันจัดการกับความฝัน แล้วก็ เอ่อ ทำคดีต่อไป ส่วนเล่มสุดท้ายก็จะเป็นคดีที่ต่อเนื่องมาจากเล่มสามเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเริ่มมีการเฉลยปมมากขึ้น ปมเกี่ยวกับพระเอก ปมเกี่ยวกับน้องหลิน ว่าทำไม พูดไงดี <laughs> เอ่อ มันเป็นสปอย เอ่อ มันถ้าพูดไปมันจะเป็นสปอย แต่เอาเป็นว่ามันมีสาเหตุที่น้องหลินอะเป็นคนความรู้สึกช้า และสาเหตุนั้นก็เป็นปมต่อเนื่องมาจนถึงเล่มสี่นะ แล้วก็เล่มเนี้ยก็จะมีการพูดถึงความสัมพันธ์ของหลี่เย่และหลี่ซู่ว่า เออ เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้น แบบเหตุผลที่สองคนนั้นแบบมาอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ทำไมอะไร ซึ่งดี มันฟิน และตอนจบจบ happy จบ happy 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 ตอนพิเศษน่ารักมาก มันจะมีตอนพิเศษทั้งหมดแปดตอน อือหือ เออ และสิ่งที่กันชอบนะเกี่ยวกับ เอ่อ ซีรีส์ชุดนี้นะ ก็คือมันค่อนข้างจะเป็นหนังสือที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่มีดราม่า ไม่มีดราม่าเรื่องความสัมพันธ์ ไม่มีมือที่สาม ที่สี่ ที่ห้า มาแบบ แย่งชิงอะ เออ ก็คือเป็นความรักของตัวเอกสองคน ค่อยๆพัฒนากันผ่านงานที่ เอ่อ ช่วยกันทำ แล้วก็ในตอนจบก็คือแบบ เออ ได้กลับมาอยู่ ขอโทษค่ะ ได้อยู่ด้วยกันแบบ happy จะพูดว่าได้กลับมาอยู่ก็จะแบบ spoil แต่แบบ spoil เอาเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นแต่เขาว่าได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่าง happy ending นะคะ แล้วก็ อืม สิ่งที่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบก็คือ จริงๆอะเราอะแอบแบบติ่งเสี่ยวฮวา <laughs> น้องน่ารักมาก อยากให้บทน้องเยอะกว่านี้ คือเรารู้สึกว่าแบบ เออ น้องน่าจะแบบตามติดพี่ได้ แบบไปตลอดเลยอะไรอย่างงี้ แต่รู้สึกว่าแบบบทน้องน้อยไปหน่อย ความรู้สึกความเห็นส่วนตัวนะทุกคน เออ แล้วก็ความเห็นส่วนตัวอีกอย่างก็คือเราอะไม่ชอบที่ เออ พูดว่าไงดีอะ เรื่องเล่าจากนักเขียนอะ ไปอยู่ท้ายเล่ม <laughs> คือ คือคุณซีจูวี่อะ คือมันจะแบบอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนว่าเรื่องเล่าจากตอนที่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ซึ่งทุกคน <laughs> เราลืมไปแล้วเว้ย <laughs> ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เออ กว่าจะเปิดมาถึงท้ายเล่ม ก็คือแบบสิ่งที่เกิด เปิด เปิดมาทั้ง สิ่งที่เกิดมาทั้งหมดอะ คือมันเป็น storyline ต่อเนื่องใช่ปะ พอแบบมา อ่ะ เรื่องเล่าจากบทที่ แล้วนี่ก็แบบ เอ้า ก็ต้องกลับไปดูว่าอีบทนั้นนะพูดถึงเรื่องอะไร เพราะว่านะ เออ เขาจัด layout มาไว้หลังเล่ม แล้วนี่ก็แบบ เออ รอบหน้าเอาไว้แบบหลังบทเลยได้ไหม เพราะว่าจริงๆอ่ะก็แอบเอะมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าปกติคุณซีจูวี่อ่ะจะชอบแบบมีแก๊ก สิบแปดบวกเล็กๆ น่ารักน่ารัก เออ อยู่หลังบททุกครั้ง แต่ว่าตอนที่อ่านอะมันไม่มี เออ นี่ก็เลยแบบ เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้ไม่มีนะ แล้วก็เลยมารู้ว่า อ๋อ เขาใส่ไว้ข้างหลัง เออ เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ชอบเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ นะ ทุกคน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะ กับการพูดถึงภาพวาดโครงกระดูก ถ้าเพื่อนๆคนไหน โอ๊ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะไปอ่านนะ ไปตามซื้อกันได้ตอนนี้ก็น่าจะยังมีขายอยู่ แบบบอกก็น่าจะยังมีนะ แล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็จบไปแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ กดกระดิ่งตามช่องกันด้วย กันก็จะมาพูดถึงนิยาย เอ่อ ที่กันอ่านนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะ แล้วก็หวังว่า เอ่อ การรีวิวนี้จะเป็นแบบส่วน เอ่อ ส่วนช่วยให้เพื่อนๆแบบตัดสินใจได้ว่าฉันจะซื้อเล่มนี้ดีหรือเปล่านะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย